เป็นของฉันอยากเจอหน้าเธอทุกวัน เพราะว่าเธอนั้นทำให้ใจฉันสั่นไหว อยากเจอหน้าเธอทุกวัน
วิธีเพาะเลี้ยงกุ้งก้ามกรามในบ่อปูนสร้างรายได้สุดว้าว ห้าแสน บาทต่อเดือน วิธีเพาะเลี้ยงกุ้งก้ามกรามในบ่อปูนสร้างรายได้ต่อเดือนสุดว้าวเจ้าของฟาร์มกุ้งกนกพลในจังหวัดสุพรรณบุรีเปิดเทคนิคแบบไม่มีกั๊กยูทูบเบอร์ชื่อดังเอิร์ธสดชื่นเจ้าของช่องแท็กเปิลได้เผยแพร่คลิปวิดีโอสัมภาษณ์นายกนกพลบุญมีเจ้าของฟาร์มกุ้งกนกพลในจังหวัดสุพรรณบุรีผู้มีประสบการณ์การเลี้ยงกุ้งมากกว่าสามสิบปีและมีบ่อเลี้ยงกุ้งมากถึงหนึ่งร้อยเก้าอ่างวิธีการเพาะเลี้ยงกุ้งก้ามกรามในบ่อปูนสามารถสร้างรายได้มากถึงเดือนละ ห้าแสน บาทเลยทีเดียวซึ่งผู้ที่สนใจสามารถซื้อกุ้งก้ามกรามสี่กิโลกรัมไปเพาะเลี้ยงก็จะได้มากถึงหนึ่งล้านตัวส่วนวิธีเพาะเลี้ยงกุ้งก้ามกรามจะมีอะไรบ้างงานนี้บอกเลยเจ้าของรามปล่อยของแบบไม่มียั้งเลยทีเดียวแม่พันธุ์กุ้งก้ามกรามที่ดีต้องมีไข่ดำไข่แก่ถึงจะสมบูรณ์นายกนกพลเผยเทคนิคการเลือกซื้อแม่พันธุ์กุ้งก้ามกรามสามารถเลือกซื้อได้ตามแหล่งขายหรือบ่อกุ้งทั่วไปโดยจะต้องเลือกแม่พันธุ์ที่มีไข่แก่ไข่ดำลำตัวสะอาดไม่มีขี้ตะไคร่น้ำถึงจะสมบูรณ์จึงจะนำแม่พันธุ์กุ้งมาเพาะเลี้ยงได้ซึ่งก่อนที่จะนำกุ้งมาเพาะเลี้ยงก็ต้องมีน้ำสำหรับการเลี้ยงกุ้งด้วยคือนำน้ำจืดมาผสมกับน้ำเค็มให้ได้สัดส่วน สิบห้า พี พี ที ตีคลอรีนให้ได้ห้าวันเพื่อให้กลิ่นคลอรีนหมดไปจากนั้นนำน้ำเทลงไปในบ่อปูนขนาด สามคูณสาม เมตรโดยปริมาณน้ำที่เทลงไปจะต้องมีระดับความสูงราว ยี่สิบ เซนติเมตรเมื่อบ่อปูนและน้ำที่ใช้เพาะเลี้ยงกุ้งก้ามกรามพร้อมแล้วก็นำแม่พันธุ์กุ้งลงบ่อปูนได้เลยโดยปล่อยแม่กุ้งลงไป สิบห้า กิโลกรัมในบ่อปูนขนาด สามคูณสาม เมตรจากนั้นก็เปิดออกซิเจนไม่ต้องแรงมากในบ่อปูนเพื่อให้กระจายทั่วบ่อช่วยลูกกุ้งในวัยอ่อนเยาว์เจ้าของฟาร์มกุ้งเผยว่าหลังจากที่นำแม่พันธุ์กุ้งลงบ่อปูนแล้วให้นำกระเบื้องมาปิดบ่อให้มิดไม่ให้มีแสงเข้าไปซึ่งเช้าวันถัดมาก็จะสามารถถอนเก็บกุ้งได้โดยเปิดกระเบื้องเพียงแค่ช่องเดียวพอลูกกุ้งจะมารวมตัวกันในที่ที่มีแสงสว่างทำให้เก็บกุ้งได้ง่ายขึ้นโดยจำนวนแม่พันธุ์กุ้ง สิบห้า กิโลกรัมที่ปล่อยลงบ่อไปนั้นจะได้ลูกกุ้งราว สามถึงสี่ ล้านตัวลูกกุ้งก้ามกรามไม่ได้กินแค่ไรแดงแต่กินเต้าหู้หลอดด้วยนายกนกพลบอกว่าเมื่อได้ลูกกุ้งมาแล้วให้นำลูกกุ้งมาใส่อีกบ่อเพื่อแยกเลี้ยงโดยหนึ่งบ่อจะต้องใส่ลูกกุ้งห้าช้อนหนึ่งช้อนลูกกุ้งประมาณ หนึ่งแสน ตัวจากนั้นเอาไรแดงครึ่งช้อนเทลงไปทิ้งไว้อีกสองชั่วโมงจากนั้นให้นำแก้วใสตักน้ำเลี้ยงกุ้งขึ้นมาดูว่ายังมีไรแดงอยู่หรือไม่ในกรณีที่ยังมีไรแดงอยู่ก็ยังไม่ต้องเลี้ยงหากไรแดงหมดแล้วก็สามารถเลี้ยงลูกกุ้งต่อได้เลยไม่ต้องใส่ไรแดงไปทีละครึ่งโดยใส่ไรแดงไปทีละครึ่งนอกจากนี้เจ้าของฟาร์มยังได้เปิดเผยวิธีเพาะไรแดงเลี้ยงลูกกุ้งด้วยซึ่งการตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากโดยสามารถหาซื้อไข่ไรแดงในรูปแบบกระป๋องมาเพาะเลี้ยงในปริมาณน้ำสองลิตรสองร้อยลิตรความเค็ม ยี่สิบห้า พี พี ที ส่วนสาเหตุที่ใช้ความเค็มมากกว่าเพาะกุ้งเพราะความเค็มจะช่วยให้ลูกไรออกได้เต็มที่ที่สำคัญจะต้องเติมออกซิเจนด้วยส่วนบ่อที่ใช้เพาะไรแดงเป็นบ่อทรงที่มีการเชื่อมต่อกับท่อแป๊บเพื่อให้ง่ายต่อการแยกเปลือกไข่และตัวไรแดงเมื่อเทไข่ไรแดงลงในบ่อเพาะที่มีปริมาณสองร้อยลิตรแล้วทิ้งไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงจากนั้นนำออกซิเจนออกเพื่อให้เปลือกไข่ไรแดงลอยขึ้นมาบนผิวน้ำทิ้งไว้ราวครึ่งชั่วโมงจากนั้นเปิดฝาท่อแป๊บออกเพื่อนำไรแดงออกมาส่วนเปลือกไรแดงทิ้งไปเพราะลูกกุ้งกินไม่ได้เจ้าของฟาร์มเล่าว่าในช่วงที่เลี้ยงลูกกุ้งจะต้องมีเต้าหู้หลอดสำหรับลูกกุ้งในช่วงอายุสิบสองวันด้วยเพราะลูกกุ้งไม่ได้กินไรแดงเพียงอย่างเดียวสำหรับอุปกรณ์ที่ต้องใช้คือนำสวิงหาตาห่างวางซ้อนกับสวิงตาทีแล้วนำเต้าหู้หลอดมาตัดเป็นครึ่งแท่งใส่ลงไปในสวิงตาห่างจากนั้นนำน้ำมาฉีดเต้าหู้ให้เหลวโดยเต้าหู้หลอดที่ถูกฉีดเพื่อผ่านสวิงตาห่างมีลักษณะเป็นเม็ดเล็กๆให้ลูกกุ้งกินได้เมื่อฉีดเสร็จแล้วนำไปล้างน้ำเปล่าเพื่อกินข้าวออกไปและเทใส่ในถังนำไปเลี้ยงลูกกุ้งอายุสิบสองวันเลี้ยงลูกกุ้งต้องคำนึงถึงความสะอาดด้วยเจ้าของฟาร์มกุ้งบอกว่าการเลี้ยงลูกกุ้งจะต้องมีการถ่ายน้ำกรองน้ำนำสิ่งสกปรกออกจากบ่อเลี้ยงกุ้งเพราะเมื่อลูกกุ้งโตขึ้นการกินก็จะเพิ่มขึ้นผลทำให้เกิดตะกอนจึงจำเป็นต้องมีอุปกรณ์เสริมก็คือตะกร้าเป็นตัวช่วยในการสูบน้ำออกเพื่อเปลี่ยนน้ำให้ลูกกุ้งกล้าที่ใช้มีความถี่แตกต่างตามช่วงอายุลูกกุ้งเช่นลูกกุ้ง ห้าถึงเจ็ด วันใช้ตะกร้าสีเหลืองลูกกุ้งอายุ เจ็ดถึงสิบ วันใช้ตะกร้าสีเขียวและลูกกุ้งช่วง สิบสอง วันขึ้นไปจะใช้ตะกร้าสีแดงเป็นต้นส่วนวิธีการถ่ายน้ำก็เหมือนกับการรักน้ำโดยใช้ตะกร้าคอยกันไม่ให้ลูกกุ้งถูกสูบออกติดมาด้วยเจ้าของฟาร์มบอกว่าลูกกุ้งที่มีอายุสิบห้าวันหรือเป็นหัวโม่งลูกกุ้งมีแต่หัวตัวยังไม่มายังสามารถขายได้ต้องอยู่ในออกซิเจนตลอดยังไม่สามารถลงบ่อดินได้เนื่องจากอัตราการรอดจะต่ำกว่าลูกกุ้งที่มีอายุ ยี่สิบห้า วันขึ้นไปและก่อนที่นำลูกกุ้งไปขายจะต้องนำมาฝึกให้ลูกกุ้งอยู่กับน้ำจืดให้ได้ประมาณสามวันก่อนที่นำไปลงบ่อดินสำหรับการขายลูกกุ้งนั้นจะขายเป็นตัวละหรือลูกกุ้งจำนวนหนึ่งช้อนที่ตักมาได้จะอยู่ราวๆ หนึ่งพันห้าร้อย ตัวทั้งนี้ผู้ที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับเจ้าของฟาร์มกุ้งก้ามกรามท่านนี้ได้ที่ Facebook Page ฟาร์มกุ้งกนกพล